มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบ Google ผ่าน Indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์ Google ของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงในเซ็ตไทยแลนด์นะครับ กลุ่มค้าปลีกนะครับ หุ้น TNP หรือว่าบริษัท ธนพิริยะ Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว TNP นะครับเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไม่รวมอาหารสด ภายใต้ชื่อธนพิริยะนะครับ โดยเขาอยู่ที่ภาคเหนือเป็นหลักนะครับ ปัจจุบันมีสาขารวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า สาขานะครับ แบ่งออกเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต สี่สิบสี่ สาขา แล้วก็ศูนย์ค้าส่งอีก หนึ่ง สาขานั่นเองนะครับ โดยตัวรายได้งบการเงินเติบโตนะครับ รายได้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ กับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวกำไรเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year งบเรียกว่าสวยงามครับสำหรับ TNP เติบโต พี อี ก็ตึงๆอยู่ที่ สิบแปดจุดสองสาม เท่านะครับ ราคานี้ก็แปลผลง่ายๆลงทุนกัน สิบแปด ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ พี บี บี Book Value ตึงๆอยู่ที่ สองจุดหกหก เท่านะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเราเข้าซื้อราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ สองจุดหก เท่านั่นเองนะครับ แต่ตัวที่โดดเด่นคือ ดี อี Ratio นะครับหนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำนะครับ ได้น้อยกว่าหนึ่งนะครับ เคสนี้ได้แค่ ศูนย์จุดสาม เท่าเท่านั้นนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ ถ้าบริหารหนี้ได้ ดีเช่นนี้นะครับ เหนื่อยหนี้น้อยเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับสำหรับ TNP นะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เพื่อใครสนใจหุ้นค้าปลีกค้าส่งแข็งแกร่งทางภาคเหนือก็ลองศึกษาเพิ่มเติม TNP ทำการบ้านกันก่อนลงทุนในเชิง วี ไอ ด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ time frame month พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับ เขียวแท่งนี้แท่งแรกเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพใหญ่นะครับ แท่งนี้แท่งเขียวแท่งแรกเลยนะครับ เดือนแรกเลยนะครับ แต่ต้องรอปิดแท่งเขียว time frame month ก่อนนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ผมรอปิดแท่งก่อน ถ้ายังเขียวๆอย่างนี้อยู่ก็ buy ได้เลยนะครับ ซื้อเดือนนี้เดือนแรกนะครับ สัญญาณสวยงามนะครับสำหรับ TNP เป็นสัญญาณอาจจะเป็นสัญญาณขาขึ้นเดือนนี้เดือนแรกเลยนะครับ ให้ซื้อนะครับ สำหรับหุ้นเทรน Time Frame Week นะครับ ไปดู Time Frame Week มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไป มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องมือ ถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นลายสีแดงลงไป แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนเป็นแท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ซื้อแล้วก็ถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณออกสำหรับ time frame week นะครับ ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับ time frame day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำแบบ strong เช่นกันนะครับ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะสั้น time frame day เพื่อที่เล่น time frame day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือไปก่อนเช่นกัน รอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรทางเทคนิคที่กล่าวไปนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ